เต็มเครื่องเต็มคำหวานฉ่ำและยำใจครับโอ้โหมาดิครับเป็นไงบ้างครับสามตัวหน้าช่องที่วางไว้ให้นะครับเข้มมาหนึ่งจางไปหนึ่งยกไปหนึ่งครับบวกลบกันแล้วครับก็ยกเจ้ากันไปครับแต่ว่าในครอบครัวนะครับแนวทางที่วางไว้ให้นะครับไม่ผิดหวังเลยไม่ว่าจะเป็นตัวเน้น ยี่สิบ เค ที่วางไว้สามตัวและรวมถึงชุดของการสามอีกสองชุดครับต้องบอกว่ามาครบเต็มระบบ full option กันไปเลยนะครับใครที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนี่แหละครับถึงบอกว่าอยากเข้ามาตามในครอบครัวชัวร์กว่าครับหรือว่าพี่นะครับที่หน้าทางฟุตบอลนะครับมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์เน้นกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แบบนี้นะครับก็ทางเข้าง่ายๆเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่หรือว่าจะ add บ้านเขียวมาก็ได้นะครับ แอด เอ็ม เอฟ ศูนย์ แปด มีแอดนำหน้าลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนเอาละครับเหมือนเดิมครับมีสามคู่ครับมาให้เลือกเน้นเลือกเชียร์กันเหมือนเดิมครับแต่ก่อนที่ไปรับชมนะครับก็ฝากกด subscribe เพื่อที่พลาดคลิปใหม่จากผมเฟรมมิดฟิลด์ด้วยนะครับไปที่คู่แรกเลยดีกว่าครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับวันนี้ครับพามาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ระหว่างด้านเซาแธมป์ตันครับวันนี้จะเปิดบ้างด้านลิเวอร์พูลครับเซาแธมป์ตันครับผลงานห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับเก็บชัยชนะไปได้สองเกมแล้วก็หลุดแพ้ไปถึงสามเกมเลยก็ฟอร์มช่วงนี้ครับถือว่ายังไม่ดีเท่าไหร่ครับนะล่าสุดครับก็บุกแพ้กันทางด้านวูล์ฟแฮมป์ตันมาถึงสองประตูต่อศูนย์เลยส่วนด้านลิเวอร์พูลครับผลงานห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับเก็บชัยชนะไปได้ถึงห้าเกมครับยังไม่แพ้ใครเลยนัดล่าสุดครับก็เปิดบ้านชนะได้แอสตันวิลล่ามาถึงสองประตูต่อศูนย์เลยคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ที่ทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าฟอร์มช่วงนี้ครับถือว่าดูดีมากครับไม่ว่าจะเป็นเกมในบ้านนอกบ้านเนี่ยพวกเขาก็ยังไม่แพ้ใครเลยครับและที่สำคัญครับลิเวอร์พูลครับตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงความมั่นใจเลยนะครับและตอนนี้เป็นหัวตารางคะแนนนะครับของพรีเมียร์ลีกครับอยู่อันดับที่หนึ่งครับมีอยู่ ยี่สิบแปด คะแนนครับคู่นี้ครับถ้ามองจาก head to head แล้วครับที่เจอกันมานะครับสี่เกมล่าสุดนะครับเป็นฝ่ายทางด้านลิเวอร์พูลครับเก็บชัยชนะไปได้สามเกมแล้วก็เสมอหนึ่งเกมครับและที่สำคัญครับเจอกันมาเกมล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับก็เป็นฝ่ายด้านลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านชนะไปได้ถึงสามประตูต่อศูนย์เลยแล้ววันนี้ครับลิเวอร์พูลอาจจะรับบทเป็นเกมเยือนก็จริงครับแต่ถ้าเปรียบเทียบเรื่องขุนนักเตะและตัวผู้เล่นแล้วครับผมยังมองว่าลิเวอร์พูลนี่ครับดูเหนือกว่าด้านเซาแธมป์ตันแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับแล้ววันนี้ครับเซาแธมป์ตันครับอาจจะได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านตัวเองครับแต่ฟอร์มช่วงนี้ถือว่า drop ลงไปพอสมควรครับกับกำแพงที่เปิดมาวันนี้ครับให้ลิเวอร์พูลครับเป็นต่ออยู่ที่หนึ่งช่วงตัวครึ่งไหลไปที่หนึ่งลูกครึ่งกับสองครับถ้ามองจากกระแสแบบนี้ head to head ที่เคยเจอกันมาแบบนี้ครับผมมองว่าลิเวอร์พูลนี่ครับมีให้แน่นหนึ่งประตูครับไปลุ้นประตูที่สองได้เลยวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่ลิเวอร์พูลได้เลยส่งคู่ต่อไปนะครับก็ยังอยู่ที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ระหว่างด้านอิปสวิชทาวน์น้องใหม่ครับวันนี้จะเปิดบ้างด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับยูซีทาวน์ครับผลงานห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับเก็บชัยชนะได้หนึ่งเกมครับเสมอไปหนึ่งหลุดแพ้ไปถึงสามเกมเลยก็ฟอร์มช่วงนี้ครับถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรครับนัดล่าสุดครับก็บุกไปชนะสเปอร์มาสองประตูต่อหนึ่งเลยส่วนด้านแมนยูครับผลงานห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับถือว่าก็ทำได้ดีพอสมควรครับเก็บชัยชนะไปได้สามเกมครับเสมอไปหนึ่งหลุดแพ้ไปหนึ่งครับนัดล่าสุดครับก็เปิดบ้านชนะด้านเลสเตอร์ซิตี้มาสามประตูต่อศูนย์เลยคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างแมนยูได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยถ้ามองจาก head to head แล้วครับสองเกมล่าสุดที่เคยเจอกันมานะครับแมนยูเก็บชัยชนะได้ทั้งสองเกมเลยและเจอกันมาเกมล่าสุดครับในปี สอ องพันสิบห้า ครับก็เป็นฝ่ายด้านแมนยูครับเปิดบ้านชนะไปได้ถึงสามประตูต่อศูนย์เลยแล้ววันนี้ครับต้องบอกก่อนเลยว่าแมนยูครับจะเปลี่ยนโค้ชใหม่ครับรูเบน อโมริมครับวันนี้ครับจะลงคุมทีมเป็นนัดแรกนะครับแล้วก็เป็นบอลเปลี่ยนโค้ชด้วยนะครับผมมองว่าถ้าเปรียบเทียบเรื่องขุนนักเตะจริงๆแล้วเนี่ยผมยังมองว่าแมนยูครับวันนี้ดูเหนือกว่าครับและกระแสวันนี้ครับเปิดแผงหน้าแมนยูครับเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งช่วงตัวไหลไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับถ้ามองจากรูปเกมแล้วก็คุณภาพทีมครับผมเชื่อว่าแมนยูวันนี้ครับขอแค่หนึ่งประตูก็พอใจแล้วครับวันนี้ใครเรียกเชียร์ไปที่แมนยูได้เลยคู่ต่อไปนะครับพามาที่กัลโช่ เซเรียอาอิตาลีนะครับคู่ระหว่างด้านลาซิโอครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านโบโลญญาครับลาซิโอครับผลงานห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับถือว่าทำได้ดีเลยครับยังไม่แพ้ใครเลยเก็บชัยชนะนะครับไปได้ถึงห้าเกมครับนัดล่าสุดครับก็เปิดบ้านชนะ เอ ซี มอนซ่ามาหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยส่วนด้านทีมเยือนนะครับอย่างโบโลญญาครับผลงานห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับชนะไปสองเกมเสมอไปสองหลุดแพ้ไปหนึ่งครับก็ผลงานช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีเช่นกันครับนัดล่าสุดครับก็บุกไปชนะด้านโรม่ามาถึงสามประตูต่อสองเลยคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ที่ทีมเยือนอย่างโบโลญญาได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าคู่นี้ครับถ้ามองจาก head to head กันแล้วครับสามเกมล่าสุดที่เคยเจอกันมาครับเหมือนจะเป็นบอลแพ้ทางครับเป็นฝ่ายที่โบโลญญาครับเก็บชัยชนะไปได้ถึงสองเกมครับแล้วก็เสมอหนึ่งเกมเจอกันมาเกมล่าสุดครับในปี สองพันยี่สิบสาม ครับก็เป็นฝ่ายด้านโบโลญญาครับบุกไปชนะได้นะครับถึงสองประตูต่อหนึ่งเลยแล้ววันนี้ครับต้องบอกก่อนว่าลาซิโอครับจะได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านตัวเองครับและที่สำคัญเนี่ยเกมในบ้านครับพวกเขาทำได้ดีเลยนะครับก็ไม่แพ้ใครมาแล้วเนี่ยสิบห้าเกมติดครับแต่ว่าบอลคู่นี้ครับเจอกันทีไรครับก็จะออกไปทางหน้าเสมอในส่วนมากครับแล้ววันนี้ครับกำแพงครับเปิดแผงด้านลาซิโอครับเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งช่วงตัวครับถ้ามองจากกระแสแบบนี้ครับผมมองว่ามีโอกาสที่จะออกหน้าเสมอครับแล้ววันนี้ครับต้องบอกก่อนเลยครับว่าไปเจาะลึกกระแสภายในมาแล้วครับเรื่องขุนนักเตะและตัวผู้เล่นของทางด้านทีมเยือนอย่างโบโลญญาครับวันนี้ต้องบอกว่าอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะครับขอแค่ผลเสมอครับก็พอใจแล้วครับวันนี้ผมเชื่อว่าโบโลญญาครับเต็มที่อาจจะเสมอครับดีไม่ดีครับอาจจะมีสไปบุกมาเก็บสามแต้มก็เป็นได้ครับวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่โบโลญญาได้เลยสรุปสามตัวเน้นประจำค่ำคืนวันนี้ครับชอบทางด้านลิเวอร์พูลแมนยูแล้วก็โบโลญญาครับจัดให้สามคู่แบบเน้นๆกันไปเลยหรือว่าพี่นะครับที่ด้านทางฟุตบอลนะครับมากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์นะครับก็ทางเข้าง่ายใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่หรือว่าจะ add บ้านเขียวมาก็ได้นะครับ แอท เอ็ม เอฟ ศูนย์ แปด มีแอดนำหน้าลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลแห่งความสุขสวัสดีครับ